คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเปรียบเทียบว่านในตระกูลว่านเศรษฐีพี่น้องเบิ่งครับว่าเพิ่นสิมีความแตกต่างกันในลักษณะใดเนาะครับ หลังจากที่ผมลงไปคลิปหนึ่งครับ ที่บอกว่าบ่แม่นว่านเศรษฐีเรือนนอกเนาะครับ คลิปนั้นก็ถือว่าถูกด่าถล่มทลายพอสมควรครับ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มากหลายครับสำหรับคลิปนั้นเนาะครับ ก็ถือว่ามีความคิดที่แตกต่างกันออกไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมสิมาเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งครับในคลิปนี้เนาะครับว่าเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลางแล้วก็เศรษฐีอินเดียครับเพิ่นสิมีความแตกต่างกันในลักษณะใดเนาะครับ เพราะว่าว่านกลุ่มนี้ก็ถือว่าเล่นหากันในปัจจุบันก็มีการสับสนอยู่หลายท่านครับ บางท่านก็อาจสินำเอาเศรษฐีเรือนในครับไปเป็นเศรษฐีเรือนกลางหรือว่านำเศรษฐีเรือนกลางไปเป็นเศรษฐีเรือนในก็มีเนาะครับ ส่วนเศรษฐีเรือนนอกนี่ก็ ยิ่งสับสนกันไปหลายครับเพราะว่าต้นใดสิมีลักษณะเป็นริมใบขาวเนาะครับ พี่น้องส่วนมากก็สินำมาเป็นเศรษฐีเรือนนอกกันทั้งนั้นครับสำหรับ ว่านตัวนี้เนาะครับ ทางทางตำราเพิ่นก็ยังมีอีกหลายชนิดครับที่มีลักษณะริมใบขาวคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนนอกนะครับบ่ว่าสิเป็นว่านเศรษฐีชะม่อมด่างหรือว่าว่านเศรษฐีอินเดียครับ แต่ว่าส่วนมากเราก็สิบ่นำไปเล่นหาครับสำหรับ ว่าน พวกนั้นเนาะครับ ส่วนมากเราก็สินำมาเป็นแค่ว่านเศรษฐีเรือนนอกทุกต้นละครับ ครับเราก็มาเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับ พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะท่าทางของเพิ่นแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในและก็เศรษฐีเรือนกลางครับ แม้กระทั่งว่านเศรษฐีอินเดียครับ ครับเราก็มาเบิ่งความแตกต่างของเพิ่นครับสำหรับว่านเศรษฐีอินเดียกับว่านเศรษฐีเรือนนอกเนาะครับ จุดแรกก็คือให้พี่น้องเบิ่งรากของเพิ่นครับ นี่ก็คือรากว่านเศรษฐีอินเดียเนาะครับ เพิ่นสิมีเพียง รากเก็บสะสมอาหารเพียงสั้นๆครับสิเกาะ กันเป็นกลุ่มในลักษณะนี้เนาะครับสำหรับรากของว่านเศรษฐีอินเดียครับ ซึ่งแตกต่างกับว่านเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เรือนในเรือนกลางครับ นี่ก็คือรากของกลุ่มว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเรือนกลางครับเพิ่นสิมีลักษณะเดียวกันเนาะครับเพิ่นสิมีรากเลื้อยยาวออกไปครับสิบ่เป็นกระจุกคือจั่งว่านเศรษฐีอินเดียครับ พี่น้องก็คงสิเห็น รากของเพิ่นเนาะครับก็ถือว่ามีความแตกต่างแม้กระทั่งรากพู้นล่ะครับสำหรับว่านในกลุ่มนี้เนาะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตมาตั้งแต่ต้นคลิปครับพี่น้องสิเห็นว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เรือนในเรือนกลางครับเพิ่นสิมีในลักษณะเดียวกันทั้งสามชนิดเนาะครับสิบ่มีความแตกต่างกันปานใดครับสิมีแค่สีของใบของเพิ่นครับ ครับเรามาเบิ่งโคนใบของเพิ่นครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นว่านเศรษฐีเรือนกลางเนาะครับซึ่งสิมีลักษณะเป็นใบสีเขียวล้วนครับสำหรับว่านเศรษฐีเรือนกลางเนาะครับพี่น้องให้สังเกตเบิ่งโคนใบของเพิ่นครับสำหรับว่านทั้งสามชนิดเนาะครับนี่ก็คือเป็นว่านเศรษฐีเรือนในครับพี่น้องสิเห็นว่าโคนใบของเพิ่นสิมีลักษณะเดียวกันทั้งสามชนิดครับแล้วก็มาเศรษฐีเรือนนอกครับสิมีลักษณะใบคล้ายกัน บ่ว่าสิเป็นส่วนใบหรือว่าส่วนโคนใบแล้วก็ปลายใบของเพิ่นเนาะครับสิมีลักษณะเดียวกันทั้งสามชนิดครับแล้วก็มาเบิ่งว่านเศรษฐีอินเดียครับว่ามีความแตกต่างกันในลักษณะใดเนาะครับแม้กระทั่งลำต้นของเพิ่นครับ ลำต้นของเพิ่นก็ถือว่า เป็นการขึ้นมาเนาะครับ เป็นการโอบหุ้มลำต้นขึ้นมาครับแล้วก็บริเวณโคนใบของเพิ่นครับสิมีเพียงขนาดเล็กๆเนาะครับซึ่งแตกต่างกับว่านทั้งสามชนิดที่ผมให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วครับนี่ก็คือใบของว่านเศรษฐีอินเดียครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะความแตกต่างของเพิ่นเนาะครับส่วนใบของเพิ่นก็ถือว่ามีริมใบที่มีขนาดสีขาวเพียงเล็กน้อยครับสำหรับใบว่านเศรษฐีอินเดียเนาะครับซึ่งก็แตกต่างกับว่านเศรษฐีเรือนนอกแบบเห็นได้ชัดครับสำหรับว่านเศรษฐีเรือนนอกเพิ่นก็สิมีลักษณะริมใบขาวสม่ำเสมอกันครับลักษณะ ใบของว่านเศรษฐีเรือนนอกก็สิมีลักษณะที่แข็งกว่าเนาะครับส่วนว่านเศรษฐีอินเดียก็สิมีเพียงลักษณะใบที่อ่อนนิ่มครับสำหรับ การความแตกต่างของว่านทั้งสองชนิดเนาะครับ นี่ก็คือส่วนด้านหลังใบของเพิ่นครับพี่น้องสิเห็นลักษณะว่ามีเพียง สีขาวเล็กน้อยครับแล้วก็มีขนาดอ่อนบางนะครับสำหรับว่านเศรษฐีอินเดียครับ ครับนี่ก็คือหลังใบของว่านเศรษฐีเรือนนอกครับ พี่น้องสิเห็นสีขาวแบบเด่นชัดสม่ำเสมอกันมาครับ ซึ่งถือว่ามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ แต่ก็ลักษณะใบของว่านเศรษฐีอินเดียครับเพิ่นสิมีลักษณะเพียงใบบางๆเนาะครับแล้วก็สันป้อมครับบริเวณโคนใบก็สีไข่ ก็เป็นก้านใบขึ้นมาครับสิบ่เป็นคือยังว่านเศรษฐีเรือนนอกที่พี่น้องเห็นเนาะครับครับพี่น้องก็คงสิเห็นนี่ก็คือใบของว่านเศรษฐีอินเดียครับนำมาเปรียบเทียบกับว่านเศรษฐีเรือนนอกพี่น้องก็สิเห็นความแตกต่างของเพิ่น แบบเห็นได้ชัดครับ หรือว่าถ้าเฮาสินำไปเปรียบเทียบกับว่านเศรษฐีเรือนในครับ นี่ก็คือการนำมาเปรียบเทียบกับว่านเศรษฐีเรือนในพี่น้องก็คงสิเห็นความแตกต่างของเพิ่นคือกันครับ เพราะว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในในตำราเพิ่นก็สามารถนำไปเปรียบเทียบกลับไปกลับมาได้เนาะครับ เช่นว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกเพิ่นเปรียบว่าคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนในครับว่านเศรษฐีเรือนในก็คล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนนอกครับนี่ก็คือตำราเพิ่นได้เปรียบเทียบกลับไปกลับมาเนาะครับ เพราะว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเรือนกลางครับเพิ่นเป็นไม้ ในตระกูลเดียวกันเนาะครับสามารถเปรียบเทียบแทนกันได้กลับไปกลับมาครับครับนี่ก็คือลักษณะใบของว่านเศรษฐีเรือนนอกและก็เศรษฐีเรือนในเนาะครับพี่น้องสิเห็นลักษณะที่คล้ายกันทุกสิ่งทุกอย่างครับนอกจากว่าสีของใบเพียงแค่นั้นครับเพราะว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนกลางครับเพิ่นก็มีลักษณะใบในคล้ายกันนะครับสิมีความแตกต่างเพียงแค่ว่าสีของใบครับครับแล้วก็มาเบิ่งดอกของว่านเศรษฐีอินเดียครับ พี่น้องสิเห็นลักษณะว่า มีเพียงก้านดอกสั้นๆครับ มีขนาดเล็กๆเนาะครับโผล่ขึ้นมาจากลำต้นของเพิ่นครับสิมีดอกขนาดเล็กครับสำหรับว่านเศรษฐีอินเดียเนาะครับแล้วก็สิบ่สามารถแตกต้นแตกกอใหม่ไปได้ครับสำหรับ ดอกของเพิ่นครับ ซึ่งก็มีความแตกต่างกับว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในครับพี่น้องก็คงสิเห็นการดอกของเพิ่นเนาะครับ ครับแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับที่มีลักษณะคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนนอกเนาะครับ หลายท่านก็นำไปเล่นเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกคือกันครับสำหรับต้นนี้เนาะครับเพราะว่าริมใบของเพิ่นก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันครับกับว่านเศรษฐีเรือนนอกเนาะครับสิมีลักษณะริมใบขาวสม่ำเสมอกันมาครับแต่ว่าถ้าเราสัมผัสเบิ่งครับสิมีขนาดใบที่อ่อนนิ่มกว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกต้นแท้ครับ แล้วก็ลักษณะใบของเพิ่นก็สิมีความคล้ายไปทั้งว่านเศรษฐีอินเดียครับ ใบของเพิ่นก็สิมีขนาดอ่อนบางเพียงแค่นั้นเนาะครับส่วนลำต้นของเพิ่นก็สิมีลักษณะเดียวกันแล้วครับกับว่านเศรษฐีอินเดียเนาะครับ ซึ่งผมก็ขอยืนยันว่าต้นนี้ก็บ่แม่นว่านเศรษฐีเรือนนอกโดยแท้จริงครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะของเพิ่นเนาะครับนั่นก็คือต้นของว่านเศรษฐีอินเดียครับเพิ่นสิมีลักษณะคล้ายกันเนาะครับแต่ว่าชื่อของเพิ่นมีในลักษณะใดผมก็สิบ่ขอเอ่ยถึงเนาะครับสำหรับต้นที่ผมนำมาเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งครับ ครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับผมอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับก็คือบริเวณปลายใบของว่านทั้งสามชนิดครับบ่ว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนนอกและก็เศรษฐีเรือนในเนาะครับบริเวณปลายใบของเพิ่นสิมีลักษณะที่แหลมครับแล้วก็ ในบางใบครับเพิ่นสิบิดออกไปทางบิดออกไปทางข้างเพียงนิดๆเนาะครับพี่น้องสิเห็นลักษณะว่าเพิ่นสิมีความคล้ายคลึงกันทั้งสามชนิดครับการบิดโตของเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าในลักษณะนี้ก็ถือว่ามีเพียงบางใบครับแต่ว่าต้องมีเห็นในแต่ละต้นเนาะครับ แล้วก็ความหนาแข็งของเพิ่นก็สิมีลักษณะเดียวกันครับบ่ว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในและก็เศรษฐีเรือนกลางเนาะครับความหนาแข็งของเพิ่นก็ถือว่าสม่ำเสมอกันทั้งสามชนิดครับสามารถนำเอาต้นใดต้นหนึ่งครับนำไปเปรียบเทียบกับว่านชนิดอื่นได้เนาะครับ ถ้าพี่น้องนำไปเปรียบเทียบแล้วครับเพิ่นมีความแตกต่างบ่ว่าสิเป็นใบใหญ่กว่าหรือว่า ใบสั้นกว่าว่านทั้งสามชนิดนี้เนาะครับนั่นก็หมายความว่าบ่แม่นต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกต้นแท้แน่นอนครับ หรือถ้าพี่น้องต้องการเบิ่งในลักษณะของเพิ่นแบบเต็มเนาะครับแต่ละชนิดผมก็ได้ลงไว้ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นคลิปเต็มของเพิ่นครับ บ่ว่าสิเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในแล้วก็เรือนกลางเนาะครับผมก็ได้เฮ็ดเป็นคลิปต่างหากของเพิ่นไว้ให้พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งครับก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะครับ ครับแล้วก็สิขอแถมอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้หลายท่านก็นำไปเล่นเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกคือกันครับแต่ว่าลักษณะใบส่วนต่างๆของเพิ่นก็ถือว่ามีความแตกต่างกับว่านเศรษฐีเรือนนอกต้นแท้ครับเพราะว่าลักษณะใบของเพิ่นก็มีขนาดที่ใหญ่ครับบริเวณริมใบของเพิ่นก็มีสีขาวทั้ง มีขนาดกว้างหรือว่ามีเพียงเล็กน้อยครับบริเวณริมใบของเพิ่นเนาะครับต้นนี้สิริมใบบ่สม่ำเสมอกันครับสำหรับ ว่านชนิดนี้เนาะครับ ในปัจจุบันพี่น้องก็นำไปเล่นเป็นว่านเศรษฐีจักรพรรดิอิหยังต่างๆนะครับสำหรับต้นนี้ครับแต่ว่าถ้าไล่ตำราก็สิไปตรงกับว่านเศรษฐีชะมอมด่างครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ซึ่งผมก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งไปในคลิปนึงนะครับ หลังจากลงคลิปนั้นไปพี่น้องก็เลิกกดติดตามผมอยู่เป็นจำนวนหลายคนอยู่ครับสำหรับว่านต้นนี้เนาะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อาจสิเข้าใจว่าเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกแล้วครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ แต่ว่าถ้านำไปเปรียบเทียบกับว่านเศรษฐีเรือนนอกต้นที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งครับสิเห็นความแตกต่างของเพิ่นแบบเห็นได้ชัดเนาะครับสิมีลักษณะใบที่ใหญ่กว่าครับแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ แล้วผมก็ขอยืนยันว่าว่านต้นเมื่อกี้เนาะครับบ่แม่นว่านเศรษฐีเรือนนอก ต้นแท้ตามตำราครับ ถ้าต้นแท้ตามตำราเพิ่นก็ต้องได้มีลักษณะเดียวกันกับว่านเศรษฐีเรือนในกับเศรษฐีเรือนกลางเนาะครับ ถึงจะเป็นต้นแท้ตามตำราเพียงต้นเดียวครับสำหรับว่านเศรษฐีเรือนนอกนะครับ ส่วนต้นอื่นที่มีลักษณะริมใบขาวก็ใช่ว่าสิเป็นเพียงแค่ว่านเศรษฐีเรือนนอกครับเราก็ต้อง ไล่ตำราเบิ่งและก็เปรียบเทียบลักษณะของเพิ่นไปนำเนาะครับว่าเพิ่นมีลักษณะที่ตรงกับที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้บ่ครับ ครับคลิปนี้พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วนะครับ ถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ผู้ที่เข้ามารับชมนำกันครับ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ในช่องผมก็ มีความรู้ความสามารถกว่าผมก็มีมากหลายครับก็ขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับก็ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ